ได้ครับ สวัสดีครับ ผมนนท์นะครับ จาก KEMREX นะครับ KEMREX เป็นนวัตกรรมฐานรากที่เป็นแบบ screw pile นะครับ ก็มีตั้งแต่ ขนาดเล็กๆนะครับ รับโครงสร้าง lightweight นะครับ จนถึงตอนนี้พัฒนาไปถึงรับอาคาร 8 ชั้นได้ ก็คือเทียบเท่ากับตัวฐานราก
โอ้ ใช้งานจริงได้เลยใช้งานจริงได้เลย
ปกติเลย ใช่ครับแต่ว่าโอเค มันก็จะมีข้อดีของการติดตั้ง
อือฮึ
ที่มันไม่ต้องขุดนะฮะ ก็คือใช้วิธีการ หมุนลงไป หมุนกับ
อ่า
กดเข้าไปนะครับ ก็คือ สามารถติดตั้งได้เร็วนะครับ
จริงๆเป็น product น่าสนใจไหมครับผมว่าจริงๆ
ครับผม
ตอนนี้งาน renovate งานต่อเติมอ่ะงานโครงการมันเยอะมาก ผมเห็นหลาย
ใช่ครับ
ๆ ท่านเริ่มใช้ KEMREX ในการเข้าไปไม่ว่าจะต่อเติมกันศาสตร์หรือห้องครัวด้านหลังของ
ครับผม
ซึ่งข้อแม้ตามบ้านโครงการก็จะมีว่าเราห้ามทำให้มันกระทบโครงสร้างเดิมอะไรเงี้ย
ครับใช่เพราะ ก็คือข้อดีของตัว KEMREX เนี่ยมันจะ มีข้อดีทางเรื่องการติดตั้ง ไม่มีการสั่นสะเทือน ไม่มีงานขุดไม่มีงานอื่นๆนะครับ
อ่าฮะไม่รบกวนข้างบ้าน
ติดตั้งรวดเร็ว แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้ที่ปี 2 ปีนี้ที่เป็นเทรนด์ของเรื่อง green นะครับเพราะว่าพอเราไม่มีงานขุดเนี่ยเท่ากับว่าเราไม่ได้
อ่า
ผลิตคาร์บอน
อ่า
นะครับ
ก็เลยสะอาด
ต้องครับ
เขียวเหมือนคนดูแลงานเลย
ใช่ครับสะอาดเอ้ย
เขียวเลย <laughs> โอเคตบมือให้ขอบคุณ KEMREX มากครับผมว่าพี่ๆหลายท่านที่อยู่ของเราส่วนใหญ่ก็จะเป็นทั้งสถาปนิกและ
<laughs> โอเคครับผม ครับครับ เชิญที่บูธ KEMREX ได้นะครับ
turnkey ช่างด้วย ผมว่าอย่างเงี้ยเหมาะเดี๋ยวมาแวะมาหา โอเคครับเชิญครับ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เป็น